สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มาพบกับผม channel YouTube กินเที่ยวป่านะครับ เอ่อวันนี้ พอดีว่ามีน้องๆเขาคอมเมนต์มาว่าพี่รีวิวรถให้ดูหน่อยรีวิวรถให้ดูหน่อย วันนี้ ผมขับมาแล้วเอ่อแปดร้อยกิโลครับผมจะมารีวิวตอนนี้ผมอยู่ที่เขาค้อครับจังหวัดเพชรบูรณ์ ข้างหน้าผมก็จะเป็นเอ่อ วัดผาซ่อนแก้วนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวของเต็มรถเลยครับ น้องมันมีน้องอยากดูแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับรถคันนี้ผมก็ออกตอนปีใหม่นะครับก็ขับมา ได้ สี่พัน กิโลแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรจริงๆนะครับรีวิว ก็ใส่ตะกร้าหน้า ของแต่งนะครับก็จะใส่ตะกร้ามา รู้สึกว่าจะสามร้อยกว่าบาท แล้วก็ มีที่จับโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็สามร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะครับที่จับโทรศัพท์ ก็จะมีที่ใส่ป้ายพรบเอ้าจะหลุดแล้วดีนะมาจับก่อน เดี๋ยวต้องหาไขควงไข แล้วก็ วัดโวลต์นะครับจะเป็นที่วัดโวลต์แล้วก็ สายชาร์จ เอช วี เอ่อ ยู เอส บี โทรศัพท์นะครับ เวลาเดินทางไกลต้องในใช้นะครับ แล้วก็แหลกตัวนี้ เอ่อแหลกตัวนี้อยู่ที่หกหกเจ็ดร้อยเนี่ยประมาณนี้ครับเปลี่ยนของเก่าออกแล้วก็กล่องนี้ก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ กล่องใส่ของไอ้นี่มัน สี่สิบเจ็ดลิตรนะครับ สั่งจาก Lazada ครับ ไอ้พวกนี้ก็ เครื่องนอนผมเวลาออกทริปนะครับ เอ่อ ตัวรถผมก็ไม่ให้ดูมากนะครับเพราะว่ามันมีเพื่อนๆเขามารีวิวไว้เยอะแล้วเข้าไปดูได้ครับว่าประสิทธิภาพของรถเป็นยังไง แต่ใช้งานจริงผมก็คือ ข้อเสียคือ เขาเรียกว่าอะไรถังน้ำมันมันเล็กครับเวลาเราออกทริปไปไกลเนี่ยเราต้องจอดเติมบ่อยถ้าเรามีของนี่เราก็ต้องแกะออก ประมาณนี้ครับ เอ่ออย่างอื่นก็ เอ่อเรื่องยางครับ ไม่รู้ว่าใครที่ใช้อยู่เป็นเหมือนผมหรือเปล่าครับ โดนน้ำลื่นครับ โดนน้ำลื่นแล้วก็ถ้าถนนมีดินมีดินอย่างเงี้ย แล้วเราไปกำเบรกเนี่ยล้มเลยครับผมผมจะล้มมาสองครั้งแล้ว ไอ้นี่ก็ เพื่อน คู่หูเดินทางผมนะครับ นี่ มีสองตัว ใส่ทองเลยนะไม่ธรรมดา ก็ไม่มีอะไรนะการใช้งานจริง ก็ทริปภาคเหนือที่ผมออกไปก็ใช้เวลาแปดวัน แปดวัน แปดวันกับอีก สามพัน กว่ากิโลเมตรนะครับ เครื่องผมก็ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์นะครับโอเคครับศูนย์ ก็ไม่ไม่ได้เสียค่าบริการนะครับเสียแต่ค่าน้ำมัน ตั้งสองตั้งโซ่เช็คระยะให้ฟรีหมดเลยครับที่ศูนย์ ที่ศูนย์อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วการใช้งานเครื่องก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมใช้มา สี่พัน กิโลแล้วทริปนี้ผมก็ขี่มาแปดร้อยกว่ากิโลแล้วจะเข้าเก้าร้อยกิโลแล้วครับ ก็ ยังถือว่าเครื่องยังไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยเดี๋ยวลงลงไปที่เพชรบูรณ์ผมจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องว่ามันครบรอบเปลี่ยนแล้วครับ แล้วอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เอ่อ เข้าเกียร์ปกติอะไรปกติ ถ้าเพื่อนๆอยากให้อยากไปดูการวิธีการใช้งานพวก ปุ่มไมค์อะไรเนี่ยเนี่ยผมก็ ก็สี่พันกิโลแล้วครับ แต่ถ้าอยากเพื่อนๆอยากให้ไปดูดูรีวิวละเอียดละเอียดหน่อยอ้อผมลืมไปมันก็จะมีสปอตไลท์ นี่ สปอตไลท์ครับ ต้องใช้ครับกลางคืนจำเป็น อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ เอ่อจบทริปนี้ก็น่าจะได้เปลี่ยนผ้าเบรกอะไร เนี่ยครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วัดตรงนู้นก็เป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ลงไปนี่ก็จะไปเขาค้อนะครับ ผมพอดีผมจอดพัก ก็ไม่มีอะไรคร่าวๆก็มีแค่นี้ของแต่งผมก็แต่งแค่นี้ อ๋อมีนี่ด้วยกันรอยเออ กันรอย กันรอยสามร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ชุดแต่งร้านเดียวกันหมดเลยครับ ที่ไม่ใช่ก็มีกล่องสั่งจาก Lazada ขาจับโทรศัพท์จาก Lazada แล้วก็ขาตัวนี้ก็จาก Lazada ครับ เอ่อวัดโวลต์กับที่ชาร์จแบตก็จาก Lazada ครับ ส่วนพวกนี้มันมีตรงรุ่นมันอยู่ครับเข้าเข้าไปดูในกลุ่มได้ครับมันมีขายครับ ที่เห็นผมมีหมวกกันน็อกสองใบก็คือตอนมาผมมาสองคนครับ ขากลับให้แฟนนั่งรถทัวร์กลับครับผมจะตีรถเข้าไปมหาสารคามครับ คร่าวๆผมก็ว่าโอเคนะครับไม่ยังยังไม่มีปัญหาอะไร ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ก็จะมีหลากหลายครับการกินเที่ยว วันนี้ก็มารีวิวรถ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม วันนี้ผมไปแล้วครับเดี๋ยวเอาคลิปมาฝากครับบาย นี่ครับสายมิตรภาพครับ ผมก็แวะกินข้าว ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น เราไม่ต้องไปอยู่ใกล้ใครครับซื้อมากิน ข้าวเหนียว ตอนนี้อยู่ที่อำเภอพลครับ เขาเรียกว่าอะไรวะไส้กรอกเอ้ยไม่ใช่แหนม แล้วก็ ปลาร้าสับ ข้าวเหนียวสิบบาท แค่นี้ก็พอแล้วครับสำหรับ สายเดินทางแบบผม เรียบร้อยครับ แตกไปแล้วครับโอ้โหโคตรแม่นน่ะเดี๋ยวผมให้ดู ดูครับ เพื่อนๆเห็นไหม โอ้โห เอเช่ ยางสำรองเส้นที่สองของคลิปนี้ครับ เดี๋ยวต้องแวะซื้อแล้วเปลี่ยนยางกัน ก็จะมีที่เติมลม แล้วก็ ที่งัดยางแล้วก็เครื่องมือต่างๆที่ผมเตรียมเอาไว้ ได้ใช้ทุกทริปครับ รถยางใน จะเหนื่อยหน่อย แต่ก็โอเคครับ นี่ครับถนนมิตรภาพ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับ ใครทำหล่น